สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลทางโหราศาสตร์ที่เราได้มานะครับ เกี่ยวกับเรื่องสำคัญเลยคือการย้ายราศีของดาวเสาร์ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเอ่อโดยเฉพาะผลกระทบต่อชาวราศีสิงห์หรือคนที่มีลัคนาสถิตราศีสิงห์นั่นเองครับ เราจะมาดูกันว่าไอการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะนำพาความท้าทาย หรือว่าโอกาสอะไรมาให้บ้าง เป้าหมายก็คือเออพยายามกลั่นเอาข้อมูลสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดที่สุดว่า อะไรน่าจะรออยู่ข้างหน้าบ้าง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายไปมาระหว่างราศีกุมกับราศีมีน ซึ่งมันกระทบกับภพสำคัญสำคัญของชาวราศีสิงห์โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ คือการเคลื่อนที่หลักๆ ของดาวเสาร์ในช่วงนี้เนี่ยนะคะ มันจะเริ่มวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม หกแปด ดาวเสาร์จะย้ายเข้าราศีมีนก่อน ซึ่งตรงกับภพที่ แปด หรือที่เรียกว่าภพมรณะของชาวราศีสิงห์ค่ะ ภพนี้เนี่ยเอ่อตามหลักโหราศาสตร์นะคะ คือมันเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ การสิ้นสุดบางอย่างเพื่อไปเริ่มสิ่งใหม่ ๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องมรดกผลประโยชน์ร่วมกับคนอื่น แล้วก็เรื่องที่มันซ่อนเร้นลึกลับอะไรทำนองนั้นค่ะ
อ๋อ ภพมรณะ ฟังดูมีความหมายลึกซึ้งนะครับ
ค่ะ แต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบแปด ดาวเสาร์เขาจะโคจรเหมือนถอยหลัง ที่เราเรียกว่าพักเคราะห์นะคะ กลับเข้าไปที่ราศีกุมอีกครั้ง ซึ่งราศีกุมเนี่ยเป็นภพที่ เจ็ด หรือภพปัตตนิของชาวราศีสิงห์ภพปัตตนิก็คือเรื่องคู่ครอง หุ้นส่วน คู่สัญญา ความสัมพันธ์แบบตัวต่อตัวเลยค่ะ แล้วดาวเสาร์จะกลับมาเดินหน้าปกติในราศีกุมอีกที ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบแปด ซึ่งช่วงนั้นจะมีดาวราหูอยู่ด้วยนะคะ ก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายกลับเข้าราศีมีน หรือภพมรณะอีกรอบ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า ค่ะ
โห มีทั้งเดินหน้าถอยหลัง ย้ายเข้าย้ายออกดูซับซ้อนนะครับ แล้วการที่ดาวเสาร์เข้าภพมรณะก่อน แล้วถอยไปปัตตนิแล้วกลับมามรณะอีกเนี่ย เออมันส่งผลต่างกันยังไงบ้างครับ โดยเฉพาะช่วงแรกเลยที่อยู่ในราศีมีนภพมรณะ
ค่ะ ช่วงแรกที่ดาวเสาร์เข้าภพมรณะนะคะ คือ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด แล้วก็อีกรอบหนึ่งหลัง สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเก้า เนี่ย เป็นช่วงที่เรียกว่าต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ จัง ๆ เลยค่ะ คือดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวแห่งโครงสร้าง ความรับผิดชอบบทเรียนต่างๆ ใช่ไหมคะ พอมาอยู่ในภพมรณะที่แปลว่าการเปลี่ยนแปลง การสิ้นสุด เรื่องซ่อนเร้นเนี่ย มันก็เลยเหมือนมากระตุ้นให้เกิดการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ อาจจะเป็นเรื่องงานที่ต้องเปลี่ยนบทบาทไปเลย หรือจบโปรเจกต์เก่าเพื่อเริ่มอะไรใหม่ ๆ หรืออาจจะต้องเข้าไปรับผิดชอบจัดการเรื่องผลประโยชน์ ทรัพย์สิน อย่างเช่นขององค์กร หรืออาจจะเป็นเรื่องมรดกก็ได้ค่ะ
อืม ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือภพมรณะเนี่ย มันเกี่ยวกับการเงินที่ร่วมกับคนอื่นด้วย ดาวเสาร์ตรงนี้ก็เลยเหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้ระวังเรื่องหนี้สิน ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝันอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะมีเอ่อความลับบางอย่างถูกเปิดเผยออกมา หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยมั่นคงอยู่แล้ว อาจจะถึงจุดสิ้นสุดได้เหมือนกัน ที่สำคัญคือชาวราศีสิงห์ปกติจะมีความเป็นผู้นำสูง ชอบควบคุมสถานการณ์ใช่ไหมคะ พอมาเจอพลังงานภพนี้ที่มันมักจะนำเรื่องที่ควบคุมยากๆมาให้ อาจจะรู้สึกท้าทายมากเป็นพิเศษ คือต้องปรับตัวสูงมากๆค่ะ แล้วก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพกายสุขภาพใจได้เหมือนกันจากความเครียดตรงนี้นะคะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนโดนสถานการณ์บังคับให้ต้องปรับตัว ต้องเจออะไรที่ไม่คาดคิด แล้วพอช่วงที่ดาวเสาร์ถอยหลังกลับไปราศีกุมล่ะครับ ภพปัตตนิ ช่วง ยี่สิบสาม สก หกแปด ถึง สิบสาม กข หกเก้า การพักคลังหรือถอยหลังในภพคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ย มันหมายความว่ายังไงครับ แล้วมีราหูอยู่ด้วยนี่สิ
เรากลับไปทบทวนค่ะ ทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ ข้อผูกพันต่างๆ ที่มีอยู่ อาจจะต้องกลับไปเคลียร์ปัญหาเก่าๆ ที่ค้างคาอยู่กับคู่ครองหรือหุ้นส่วน หรือสัญญาเดิมๆที่เคยทำไว้ อาจจะต้องหยิบมาดูใหม่มาพิจารณากันอีกรอบ ความรับผิดชอบที่เรามีต่อคู่หรือต่อ partner อาจจะรู้สึกว่ามันหนักขึ้นในช่วงนี้ แล้วการที่มีราหูร่วมอยู่ด้วยเนี่ยมันยิ่งเพิ่ม อืม จะเรียกว่าความเข้มข้นก็ได้ หรือความไม่แน่นอนความผันผวนเข้าไปอีกค่ะ อาจจะหมายถึงการต้องกลับไปทบทวนความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อน หรือการตัดสินใจเรื่องธุรกิจกับหุ้นส่วนที่ต้องระวังมาก ๆ เพราะอาจจะมีอะไรที่เราไม่รู้ หรือข้อมูลมันยังไม่เคลียร์เข้ามาเกี่ยวข้องได้ค่ะ
แล้วพอเสาร์เดินหน้าปกติในภพปัตตินิหลัง สิบห้า พฤษภาหกแปดล่ะครับ ตอนนั้นยังอยู่กับราหูไหมครับ
ยังอยู่ค่ะ ช่วงนั้นก็จะเป็นจังหวะที่อาจจะต้องตัดสินใจแล้ว หรือเริ่มสร้างโครงสร้างความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงขึ้น อาจจะหมายถึงการเริ่มคบใครจริงจัง แต่ก็จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบสูง ความอดทนที่ต้องมีเยอะๆเลย หรือถ้าเป็นเรื่องหุ้นส่วนก็อาจจะต้องจัดการปัญหาให้มันเด็ดขาดไป แต่ก็ยังต้องระวังอิทธิพลราหูนะคะ ที่อาจจะนำความลุ่มหลง ความไม่ชัดเจน หรือความผันผวนเข้ามาป่วนได้อยู่ค่ะ
ครับครับ ในข้อมูลที่เราดูดูกันมามีพูดถึงเรื่องอัญมณีเสริมดวงด้วยนะครับ อย่างไพลิน นิล แล้วก็ทับทิม ซึ่งทับทิมนี่เป็นของราศีสิงห์อยู่แล้ว อันนี้มันเชื่อมโยงกับพลังงานดาวเสาร์ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ในเชิงสัญลักษณ์นะคะไพลินเนี่ยเขามักจะเชื่อมโยงกับดาวเสาร์อยู่แล้ว ก็มีความเชื่อว่าจะช่วยเสริมเรื่องความมั่นคง สติปัญญาความอดทน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่อืมจำเป็นเลยค่ะ ในการรับมือกับบทเรียนจากดาวเสาร์ส่วนนิลก็เชื่อว่าจะช่วยเสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ปกป้องคุ้มครอง ส่วนทับทิมที่เป็นอัญมณีประจำราศีสิงห์เอง ก็เชื่อว่าเสริมพลังใจ ความกล้าหาญความเป็นผู้นำค่ะ การเลือกใช้อัญมณีพวกนี้ก็อาจจะเหมือนเป็นเครื่องช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจ หรือเป็นสัญลักษณ์เตือนใจให้นึกถึงคุณสมบัติที่เราต้องการในช่วงนั้นๆค่ะ แต่แน่นอนว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ผลจริง ๆ ทางโหราศาสตร์ก็ต้องดูดาวอื่น ๆ ในดวงประกอบกันไปด้วยเสมอค่ะ ไม่ใช่แค่ดาวเสาร์ดวงเดียว
อ๋อครับ เข้าใจครับ เหมือนเป็นตัวช่วยเสริมกำลังใจมากกว่าเนาะ แล้วถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดเลยสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงปี หกแปด ถึง หกเก้าเนี่ยแหละครับ จะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะนี่ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การประเมินความสัมพันธ์เลยค่ะ การที่ดาวเสาร์เข้าภพมรณะถึงสองครั้งเนี่ย มันเน้นย้ำธีมเรื่องการสิ้นสุดเพื่อเริ่มต้นใหม่ การต้องจัดการกับเรื่องที่ซ่อนเร้น หรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างชีวิตครั้งใหญ่จริง ๆ ส่วนการที่ดาวเสาร์อยู่ในภพปัตตนีทั้งเดินหน้าและถอยหลัง แถมยังมีราหูร่วมด้วยเนี่ย มันก็เหมือนบีบให้เราต้องหันมาพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ ข้อผูกมัด สัญญาต่างๆ แล้วก็ความรับผิดชอบที่เรามีต่อคนอื่นแบบจริงจังมากๆ เราต้องรอบคอบมากๆค่ะ
ฟังดูเป็นช่วงที่ต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งสติ ความอดทน แล้วก็ความกล้าหาญในการเผชิญหน้าเลย
ถูกต้องเลยค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การมีสติรู้ตัวอยู่เสมอ การเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา แล้วก็ความยืดหยุ่นในการปรับตัวค่ะ อันนี้สำคัญมากในช่วงนี้ ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายนะคะ ในเมื่อดาวเสาร์เขาเดินทางผ่านทั้งภพแห่งการเปลี่ยนแปลง ความลับอย่างภพมรณะ แล้วก็ภพแห่งคู่ครองหุ้นส่วนคือภพปัตตนีเนี่ย ลองกลับไปคิดดูนะคะว่า มีแง่มุมไหนในความสัมพันธ์ที่สำคัญสำคัญของเราบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน ที่อาจจะถูกขุดคุย หรือถูกเปิดเผยออกมาในช่วงเวลานี้ แล้วการเปิดเผยนั้นน่ะ มันจะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น หรือมันจะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ อืม ที่จำเป็นจริง ๆ ในชีวิตของเรากันแน่คะ